อยากทำงานที่ไหนก็ได้ อยากมีอิสรภาพในชีวิต คุณแค่ต้องรู้หลักคิดสิ่งนี้ค่ะ ตัวโค้ชเองนะคะ เมื่อก่อนก็เป็นคนหนึ่งที่ไขว่คว้าว่าเฮ้ยฉันอยากมีอิสรภาพในชีวิต ฉันไม่อยากถูกกักขัง ไม่อยากถูกใส่กรอบ ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบเนี่ยก็คือทำงานมาตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะสิ่งที่ตัวโค้ชเองไขว่คว้าแล้วก็หามาตลอดนั่นก็คืออิสรภาพในชีวิตค่ะ อยากจะเป็นคนที่อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ แล้วก็มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตด้วย วันนี้โค้ชใหม่เป็นคนคนนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเป็นตัวอย่างให้กับทุกๆคนได้แบบชัดเจนค่ะ วันนี้คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามีเทคนิคหรือหลักการอะไรบ้างที่ทุกคนจะต้องรู้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากทำงานที่ไหนก็ได้ สิ่งที่คุณต้องคิดก่อนเลยก็คือวันนี้ตัวฉันมีความสุขและเก่งในเรื่องอะไร หาที่มันแบบเราได้ทั้งสองแบบ เพราะอะไรรู้ป่ะ เวลาที่เราทำอะไรแล้วมีความสุข หมายความว่าสิ่งนั้นเราจะทำได้อย่างยืนนาน แต่การที่เราทำอะไรแล้วมีความสุขมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีปัญหานะคะ อันนี้คือความเข้าใจผิด ทุกอย่างในโลกนี้มีปัญหาค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสุขที่จะทำเราก็มีความสุขที่จะแก้เช่นกัน เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างบนโลกนี้ในเมื่อมันมีปัญหา แต่มันต่างกันตรงที่คนหนึ่งอ่ะมีความสุขที่จะแก้ปัญหา กับอีกคนหนึ่งท้อที่จะแก้ปัญหาผลลัพธ์ก็ต่างกันแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ สิ่งที่โค้ชหาตัวเองเจอก็คือจากคนที่ไม่มีอะไรแต่พลิกชีวิตด้วยการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นโค้ชบอกเลยว่าไม่ว่าวันนี้คุณจะอาชีพอะไร สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ โลกออนไลน์ตอนนี้มีอะไรบ้างมา อย่างแรกเลยคือ Facebook ใช่ไหม อย่างที่สองที่มาแรงสุดๆก็คือ TikTok ใช่ไหม อย่างที่สามที่หลายคนได้เกิดมาแล้วก็เป็นที่รู้จักเนี่ยก็คือ YouTube นะคะ อย่างที่สี่ถ้าเกิดว่าฮิตหน่อยเป็นสายแฟร์นะคะ ก็จะเป็น Instagram ห้า สิ่งที่ขาดไม่ได้ในเมืองไทยก็คือ ไลน์ Official Account ค่ะ แล้วก็มาดูว่าเออเราจะสร้างตัวตนในแพลตฟอร์มไหนอะไรที่มันใช่กับเรา Facebook เนี่ยเหมาะกับทุกธุรกิจ มีคนทุกประเภทอยู่ใน Facebook ค่ะ มีตั้งแต่ของถูกยันของแพง มีตั้งแต่ธุรกิจเล็กยันธุรกิจใหญ่ แต่ถ้า TikTok จุดเด่นคืออะไร สร้างตัวตนได้ไว คนรู้จักได้ไว คนเล่นเยอะแล้วก็เติบโตไว เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ย TikTok ก็จะเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่มีคนหลากหลายมากๆ เพราะฉะนั้นก็ควรเข้าไปค่ะ อันต่อไปก็คือ Instagram นะคะ Instagram จะเป็นสายแฟชั่น สายของกิน ชอบถ่ายภาพ คนชอบดูภาพ ถ้าสินค้าของเราเหมาะกับการถ่ายภาพสวยๆ เราก็ไปที่ Instagram ค่ะ YouTube คืออะไร YouTube คือคนที่ไปหาข้อมูลแบบจริงจังใน YouTube ถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลที่จะให้อะไรแบบจริงจังเนี่ย อย่างสายโค้ชครูทั้งหลายเนี่ย อยากไปสร้างใน YouTube ก็อาจจะเหมาะกับสิ่งนี้ค่ะ และที่สำคัญไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร สิ่งที่ต้องไปสร้างเอาไว้ นั่นก็คือ ไลน์ โอ เอ สำหรับตัวโค้ชใหม่ สร้างหมดทุกอย่างค่ะ แต่โค้ชโฟกัสค่ะ วันนี้อยากจะทำอะไรให้เกิดผลลัพธ์เราต้องโฟกัส โฟกัสคือมุ่งความสนใจและใส่พลังไปที่สิ่งสิ่งนั้น แล้วอย่างอื่นมันจะถูกลดความสำคัญ แต่สิ่งที่เราโฟกัสมันจะถูกเพิ่มความสำคัญมากขึ้น วันนี้ตัวโค้ชเองโฟกัส สาม ที่ค่ะ ที่แรก Facebook ค่ะ Facebook เป็นฐานที่มั่นเป็นฐานที่ตั้ง แล้วก็เป็นที่ที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดณเวลานี้ รองจากเว็บไซต์ เพราะฉะนั้นถ้าจะสร้างตัวตนแนะนำต้องมี Facebook อย่างที่สองที่โค้ชเลือกจะสร้างตัวตนก็คือที่ TikTok ค่ะ เพราะว่าคนเข้าไปเยอะคนเข้าไปไว แล้วก็เกิดได้ไว เพราะฉะนั้นทุกคนควรจะสร้างตัวตนที่ TikTok ด้วยเช่นกัน อย่างที่สามค่ะคือ ไลน์ โอ เอ ค่ะ ไลน์ โอ เอ เป็นตัวเก็บฐานข้อมูล เก็บฐานลูกค้า รักษาลูกค้าเก่าเก็บฐานลูกค้าใหม่ สิ่งนี้บอกเลยว่าเพื่อน ไลน์ โอ เอ ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง เพราะฉะนั้นวันนี้โค้ชโฟกัส สาม สิ่งนะคะ อย่างต่อไปหลักคิดที่จะให้ทุกคนก็คือการที่เราจะทำงานที่ไหนก็ได้อะคุณจะมีสินค้าอะไรกี่อย่างก็ได้ แต่สิ่งที่คุณจะต้องสร้างณวันนี้คือ Digital Asset Digital คือจับต้องไม่ได้ใช่ไหม Asset คือทรัพย์สินใช่ไหม Digital Asset วันนี้มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หนึ่ง คอร์สออนไลน์ค่ะ มีความรู้อะไรเอามาถ่ายทอด ลงเป็นคอร์สออนไลน์เอาไว้ ให้คนได้เรียนส่งต่อไปอ่ะไม่ได้ตายไปกับคุณอ่ะ อย่างที่สอง บางคนบอกว่าอ่ะไม่อยากออกหน้ากล้องเป็น อีบุ๊กไหม คุณเขียน อีบุ๊กขึ้นมาเล่มหนึ่ง คุณก็มี Digital Asset แล้ว หรือบางคนอาจจะทำเป็นหนังสือเสียง อย่างตัวโค้ชเองหนังสือเสียงที่ฮอตฮิตติดชาร์ตแล้วคนก็ชอบมากๆนะคะ เป็นหนังสือเสียง Everyday is Magic อ่ะสำหรับการเพิ่มพลัง บางคนถามมานะบอกว่าอยากทำคอร์สออนไลน์ โค้ชก็จะพูดถึงคอร์สสอนทำคอร์สออนไลน์ ก็คนก็จะสนใจแล้วก็ไปเข้าเรียน บางคนบอกว่าอยากเป็นแบบโค้ชใหม่ค่ะอ่ะโค้ชก็บอกว่าถ้าอยากเป็นแบบโค้ชใหม่นะคะ ถ้าเกิดเริ่มต้นเองได้ไปเรียนคอร์สสูตรลับ สิบสาม วิชาเอาชนะโลกออนไลน์ แต่ถ้าอยากเรียนเจอตัวกับโค้ชใหม่ มาเจอกันในคลาส Personal Branding สอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ โค้ชก็พูดแบบเนี้ย คือมีทั้ง Digital Asset และมีทั้งแบบเจอตัว และมีสินค้าที่จับต้องได้ด้วย โค้ชมีขายทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสร้างสินค้าเอาไว้เนี่ย ไม่ว่าจะจับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ วันหนึ่งที่เราเดินทางเราพกสินค้าของเราไปด้วย เราแค่พูดถึงสินค้าของเรา พูดถึงคอร์สของเรา พูดถึง Digital Asset ของเรา มันสามารถสร้างมูลค่าให้เราได้ตลอด โค้ชบอกเลยว่าวันนี้มันไม่ใช่เวลาที่คุณจะมาสร้างตัวตน เพราะว่าอยากจะช่วยทุกคนค่ะ ไม่ใช่ค่ะ คุณรู้ไหมเวลานี้สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสคือ niche market ไม่พอนะ niche คือตลาดเฉพาะไม่พอ คุณต้อง super โคตรจะ niche market คือต้อง niche คือเฉพาะแล้วเฉพาะอีกเล็กแล้วเล็กอีกค่ะ วันนี้ถ้าถามว่าโค้ชใหม่โฟกัสอะไร อย่างแรกเลยโค้ชโฟกัสคนที่ต้องการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ อย่างยั่งยืน และต้องการสร้าง digital asset เห็นไหมโค้ช niche เลยเห็นไหม สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ยั่งยืนด้วย ไม่ใช่วูบวาบ ไม่ใช่เน้นยิง ad อย่างเดียว แล้วก็มี digital asset ด้วย คุณเห็น super niche super โค้ชจะ niche ที่โค้ชให้ไหม นี่คือกลุ่มเป้าหมายนี่คือตลาดของโค้ชใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณแค่ต้อง scope ออกมาให้ได้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้ว่าคุณมีอะไรดี พร้อมกับรู้ว่ามี digital asset หรือสินค้าอะไรดี คุณสามารถไปที่ไหนก็ได้ทั่วโลก พร้อมกับพูดถึงสินค้า ระหว่างที่คุณกำลังสร้างตัวตนให้คุณค่าผู้คน แบบนี้แค่นี้ค่ะ ชีวิตคุณก็จะดีขึ้น และโค้ชมั่นใจว่าการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ไม่ใช่กระแส ไม่มีเลิกฮิต ไม่มีหมดอายุ มีแต่คนจะเข้ามาเพิ่มและเพิ่มและเพิ่มและเพิ่ม คนที่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้เขาจะได้อะไร ธุรกิจเขาจะเติบโตขึ้นเป็นที่รู้จัก ธุรกิจเขาไม่ต้องแข่งขันกับตลาดการตัดราคา ธุรกิจของเขาสามารถโตได้อย่างยั่งยืนด้วยการให้คุณค่าผู้คนไปก่อน และคนก็จะเชื่อถือมากขึ้น และจะมีลูกค้าที่เป็น loyalty customer หรือว่าลูกค้าที่จงรักภักดีกับแบรนด์เราอะมากขึ้นด้วย วันนี้นะคะ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทำยังไงโค้ชมีคลาสสุดท้ายของปีนะคะ ที่จะสอนทุกคนในการสร้างตัวตนว่าคุณเก่งเรื่องอะไร คุณควรจะพูดเรื่องอะไร คอนเทนต์แบบไหนที่คุณควรจะทำ คุณควรจะปรับหน้าเพจตัวเองยังไง คลิปแบบไหนที่ควรปล่อยออกมา หลักการสร้าง digital asset ของเรามีอะไรบ้าง และคุณจะขายมันราคาเท่าไหร่ ชื่อคอร์สเป็นคอร์สอะไรโค้ชจะ guideline แล้ววางกลยุทธ์ให้หมดเลยค่ะ และสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะพูดหน้ากล้องยังไง ไม่ต้องห่วง เรามา train กัน มาจับคุณเลยอะว่าเฮ้ยพูดหน้ากล้องแบบนี้ อัดคลิปแบบนี้ทำแบบนี้ และโค้ชสอนมาเนี่ยจะ หกสิบ รุ่นแล้วค่ะ นักเรียนประสบความสำเร็จกันเยอะมาก บางคนก็เป็นโค้ชมุสลิมที่ยิ่งใหญ่ของภาคใต้เนาะของสามจังหวัดภาคใต้ บางคนก็ไปต่อยอดได้ในธุรกิจตัวเอง บางคนก็ยอดก็คือเข้า บางคนเป็นอสังหาก็คือยอดจากร้อยล้านก็เป็นพันล้าน เพราะฉะนั้นการสร้างตัวตนเหมาะกับทุกๆคนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของธุรกิจแม่ทัพแม่ทีม หรือว่า dealer หรือว่าทำงานประจำอยู่ หรือเป็นโค้ชเป็นครูโค้ชสอนมาหมดแล้ว หมออาจารย์สอนมาหมดแล้วค่ะ อาจารย์การตลาดก็ยังมาเรียนกับโค้ชใหม่แล้วบอกว่าโค้ชใหม่คือสุดยอด อันนี้เขาพูดนะโค้ชใหม่คือสุดยอดนี่คือนวัตกรรมการตลาดที่เจ๋งสุดๆ ไม่เคยมีใครทำได้ แล้วโค้ชบอกว่าถ้าอาจารย์อยากเอาเนื้อหาที่โค้ชสอนไปสอนต่อในมหาลัยให้กับนักศึกษาอาจารย์เอาไปได้เลย และเขาก็เอาไปสอนแล้วนักศึกษาก็ชอบมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวโค้ชเองค่ะทำเพราะมีความสุขทำเพราะ passion บางคนเนี่ยอาจจะตั้งราคาในคลาสเจอตัวเนี่ยอาจจะเป็นแสนไปแล้ว บางคนก็จะมาถามว่าทำไมโค้ชใหม่ยังราคาแบบน่ารักอยู่อย่างงี้ไม่อยากจะพูดว่าถูกนะถูกของแหละแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่ว่าโค้ชมีความสุขที่จะเห็นนักเรียนเปลี่ยนชีวิต มีความสุขที่จะเห็นผู้คนเปลี่ยนชีวิต เพราะว่าโค้ชใหม่เปลี่ยนชีวิตจากการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มาแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะอยากมาเรียนรู้และอยากมาเจอกัน เจอกันได้ค่ะในวันเสาร์อาทิตย์สุดท้ายของปี รอบสุดท้ายของปี และยังไม่รู้ว่าจะมีจัดอีกเมื่อไหร่ วันที่ ยี่สิ สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ เราจะเรียนกัน สอง วันเต็มๆเลย แล้วก็ train คุณเลย ให้คุณได้เริ่มต้น ถ้าทำไม่ได้ไม่ให้กลับบ้าน โอเคป่ะ ทำไม่ได้ไม่กลับบ้านหาตัวตนไม่เจอไม่ให้กลับบ้าน ไม่รู้จะขายอะไรเป็น digital asset ไม่ให้กลับบ้าน พูดหน้ากล้องไม่ได้ไม่ให้กลับบ้าน คิดคอนเทนต์ไม่ได้ไม่ให้กลับบ้าน เอาแบบนี้เลยนะ ใครที่เอาจริงมุ่งมั่นตั้งใจพร้อมแล้ว ที่จะแบบสร้างตัวตนจริงๆ พลิกชีวิตจากการสร้างตัวตน สร้างยอดขายจากการสร้างตัวตนมาเจอกันนะคะ Personal Branding สอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ คลาสนี้เนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าใครที่ดูคลิปนี้เนาะมาเจอกันโค้ชให้ราคาพิเศษที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ และสามคนแรกที่ทักมานะคะโค้ชจะให้เป็นคอร์สออนไลน์ละกันที่เหมาะกับคุณพิเศษไปเลยหนึ่งคอร์สเดี๋ยวโค้ชเลือกให้ หรือว่าถ้าคุณเล็งคอร์สไหนไว้ส่งมา ถ้าเกิดว่ามันเหมาะกับคุณเดี๋ยวโค้ชให้คอร์สนั้นไปด้วยเลยนะหนึ่งคอร์สเพราะฉะนั้น สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เรียนเจอตัวโค้ชใหม่เต็มๆเจอตัวเป็นๆจับมือทำสองวันไม่เป็นไม่ให้กลับบ้าน และสามคนแรกที่ capture หน้าจอนี้แล้วทักไปที่ Line at at coachmai dot me นะคะ คุณรับคอร์สออนไลน์ไปด้วยเลย ฟรีหนึ่งคอร์สค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ พลิกชีวิตแน่นอนค่ะ